สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับหลายคนอยากรู้ว่าที่ผ่านมาหรือตอนนี้หรือว่าในอนาคตอันใกล้นี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณผู้ชมบ้าง จะมีอะไรบ้างที่เข้ามาสัมผัสกับชีวิตคุณผู้ชมนะดวงดาวบนท้องฟ้ามีการโคจรอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีการโคจรเกิดขึ้นแน่นอนครับว่า โหราศาสตร์ดวงดาวก็มีการเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปตามวงรอบนะฮะของการหมุนของดวงดาวนะฮะหรือว่าตามหลักโหราศาสตร์พื้นฐานดวงต่างๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปตามการเคลื่อนย้ายของดวงดาวต่างๆบนท้องฟ้านั่นเอง นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ย ผมจัดกลุ่มมาให้เลยคุณผู้ชมผมจัดกลุ่มให้คุณผู้ชมว่าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นอยู่สามกลุ่มนะฮะแต่ละราศีปีเกิดจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับเรียบๆเคียงๆนะฮะลองส่องดูว่าใกล้เคียงไหมใช่หรือเปล่าหรือเตรียมตัว นะครับเตรียมตัวที่จะ มีสิ่งดีๆหรือสิ่งอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณผู้ชมนะฮะในชีวิตของเราเนี่ยหลังจากนี้ไปนะครับต่อจากนี้ไปนะฮะเริ่มจากกลุ่มแรกคุณผู้ชมครับกลุ่มแรกเลยเขาบอกว่า การเงินที่จะรวยขึ้นนะครับการเงินจะรวยขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะฮะงานการต่างๆนะครับติดขัดมานานนะฮะด้วยภาวะต่างๆเป็นองค์ประกอบนะเศรษฐกิจไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้มันจะเริ่มดีขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการค้าขายหรือจะเป็นลูกจ้างเขาอะไรเขาเนี่ยบริษัทจะเริ่มดีขึ้นลืมตาอ้าปากได้นะครับผลตอบแทนของเราก็จะเริ่มขยับขยายเริ่มต้นขึ้นสิ่งดีๆกำลังจะมาโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการทองที่จะไหลเข้าสู่มือเรานะครับโฟลว์ขึ้นนะฮะค่อนข้างที่จะเริ่มดีขึ้นขยับขึ้นได้แก่กลุ่มราศีเมษราศีกรกฎราศีพิจิกและราศีมีนนะสี่ราศีนี้จัดอยู่ในกลุ่มแรกนะครับการเงินจะเริ่มขยับเริ่มรวยขึ้นเริ่มมีเงินเก็บเริ่มมีเงินหมุนโฟลว์เข้ามาแล้วนะฮะเมษกรกฎพิจิกและมีนสี่ราศีนี้ไปได้สวยกับเรื่องการเงินนะครับที่กำลังจะเข้ามานี้แน่นะฮะ กลุ่มที่สองคุณผู้ชมครับกลุ่มที่สองแน่นอนว่า อันนี้จะมุ่งเน้นไปเรื่องของการงานนะการงานจะเริ่มดีขึ้นวางแพลนวางโปรเจกต์งานอะไรไว้เนี่ย เริ่มขยับ นะเริ่มสำเร็จเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่าง นะงานที่เป็นลักษณะของตัวเราทำเองนะอย่างเช่นธุรกิจส่วนตัว นะครับหรือมีการลงหุ้นส่วนกัน โปรเจกต์ต่างๆที่ทำไว้นะครับหรือแม้จะเป็นลูกจ้างนะฮะลูกจ้างพนักงานบริษัทเนี่ยงานต่างๆที่จะนำส่งผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะแผนงานแผนอะไรต่างๆที่จะทำเนี่ยตอนนี้เริ่มจะดีขึ้นเริ่มจะปรับขยับขึ้นนะฮะมันจะเริ่มมองไปที่องศาความสำเร็จด้านการงานมาให้เห็นนะครับกลุ่มนี้เขาบอกว่าเขาจะเน้นเรื่องของงานเป็นหลักโฟกัสไปที่งานงานสำเร็จงานดีขึ้นปุ๊บอะไรก็จะดีขึ้นตามมากลุ่มนี้ได้แก่ราศีมังกรราศีพฤษภ ราศีสิงห์และราศีกันนะครับการงานจะเริ่มดีขึ้นขยับขยายขึ้นโฟล์ขึ้นนะครับแล้วก็เป้าหมายอะไรต่างๆจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมังกรพฤษภนะครับแล้วก็สิงห์และราศีกันนะสี่ราศีนี้คุณผู้ชมแน่นอนนะครับเรื่องงานรอกันมานานนะฮะว่าอะไรเป็นยังไงแพลนกันไว้ตั้งเป้ากันไว้ใกล้แล้วครับใกล้แล้วนะฮะ กลุ่มสุดท้ายคุณผู้ชมครับ กลุ่มนี้เขาบอกว่า ไปที่ความรักอ่าความรักติดติดขัดขัดทะเลาะกันบ้างนะครับพ่อแง่แม่งอน คนโสดก็จะได้คู่ คนที่กำลังจะได้คู่ก็จะรักกันมากยิ่งขึ้น ตกล่องปล่องชิ้นกันเลยล่ะคุณผู้ชม อุปสรรคความรักจะขยับขยายเริ่มดีขึ้นนะไม่เข้าใจกันผิดใจกันแยกกันอยู่กันอะไรต่างๆ ทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะพูดจาไม่เข้าหูกัน อันนี้เป็นอะไรที่เปราะบางมาก ตอนนี้หลังจากนี้ไปจะเริ่มดีขึ้นนะครับ จะจูนกันมากขึ้นและความรักจะหวานชื่น ไม่ว่าจะเป็นความรักคู่ครองคนในครอบครัวพี่น้องหรือลูกๆหลานๆได้หมดนะครับ เพื่อนฝูงได้หมดนะฮะได้แก่กลุ่มราศีกุมเมถุน ตุลและราศีธนูนะฮะราศีกุม ราศีเมถุน ราศีตุลและธนู ความรักจะเริ่มดีขึ้น ความสำเร็จในเรื่องของความรักกลุ่มต่างๆ เกี่ยวกับความรักของคุณจะเริ่มขยับขยายดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองคนโสดและเพื่อนฝูง คนในครอบครัวลูกหลานพี่น้องได้หมดนะครับ ทางด้านความรักนะฮะสามกลุ่มนี้ คุณผู้ชมอยู่จัดอยู่ในกลุ่มไหนราศีอะไร ไปย้อนดูนะครับ ไปย้อนดูตัวเราว่าใกล้เคียงหรือยังนะครับ ใครสำเร็จอะไรยังไงก็ผมแสดงความยินดีด้วยนะฮะ ทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ